นี่ปั่นจักรยานไปแล้วสบปั่นสบายไหม
สบายครับ
นี่อาลี่ล่ะ
ทางแคบแล้วไม่นะบิดตัว
ไหนอาลี่พูดว่าอะไร
ทางแคบแล้วไม่นะบิดตัว
อ่า อย่าออกเส้นขาวล่ะอย่าออกเส้นขาว
ถ้าบอกเส้นขาวถ้าออกเส้นขาวคือตาย
ผ่านวัดด้วยวัดฉันเพล อืม โอ้ยความรัก อืม กิจกรรมยามเย็น ไป <laughs> อ่าถึงสี่แยกแล้วระวังระวัง หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งขับไปเลยนะดูรถทางซ้ายก่อน มาเดี๋ยวป้าดูให้
ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้ายไปไหน
ของ
ป้าไม่ได้เอาตังค์มาหรอ